น่าจะหลายสุดในรอบอาทิตย์แหละครับ บ่ถือกับมาคือเก่าดิเห็นไหนแปดเฮ้าผู้ใดหาแปดเห็นแน่ครับ
อาจารย์ว่าขังไว้เนาะ
ขังไว้ว่าพันแม่นวะ บอกปูอยู่ได้วะให้ขังให้เฮ้าได้เป็นขังหนีสามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งมันมีแปดนะครับเนาะ
แม่นบ่เกิดขังไว้ก็เกิดมาแล้ว
ขออนุญาตแซ่เฟียดกันเด้อผู้ใดเด่นเฟียดอยู่แซ่แน่เด้อ
แปดแปดสามแปดเลยเห็นเกิดโดนหรอแปด
โอ้
แปด
มันหนีเหรอที่แม่ เดี๋ยวนะครับเด้อแซ่เฟียดก่อน แจ๊กโทรศัพท์เครื่องไหนเนี่ย เอาครับ
มอบมอบ
โอ้คุณแม่เนาะคุณแม่ยังก่อนคือ
คุณแม่วนิดา
คุณแม่วนิดาศรีสะเกษนะครับมอบ โต๊ะเก้าอี้สามสิบตัวสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับเนาะ
อวยพรวันเกิดให้คุณแม่
วันนี้วันเกิดคุณแม่ด้วย
วันที่สิบสี่ครับ
โอ้สิบสี่เนาะขออวยพรให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานเด้อ สาธุคุณแม่ถูกเท่าไหร่เนี่ย
อ่าเฉพาะเก้าอี้นั้นสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาทเก้าอี้ป้าน
ไม่ไม่หมายความว่างวดงวดนี้เราสองงวดต่อกัน
อ๋อครับ แม่ถือเหล้าสามตัวเนาะ
จริงแม่ได้มาจะเป็นล้านเลยแหละ
อ๋อครับเนาะ
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆเนาะครับเนาะคุณแม่ดูอยู่เนาะ
ครับขอให้แม่ โชคดีตลอดนะครับโชคดีนะครับคุณแม่วนิดานะครับจากศรีสะเกษและทุกทุกท่านนะครับที่มาขอให้โชคดีกันทุกคนครับตลอดเสียงคำครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับ อันนี้เรียบร้อยครับ ก็ อันนี้แม่เราถือเหล้าสามตัวนะครับถ้าผู้ใดได้เบิ้งไล่ผม เล่าเมื่อวันพุธที่แล้วผมบอกหวยไทยไปซื้อผมเองก็ถือคือกันนะครับเพราะว่าอย่าง เมื่อวันจันทร์เนี่ยผมปล่อยเลขแม่นบอหกสามสองเนี่ยสองหกสามไปออกเล่าสามตัวปุ๊บมันนี่มาวันพุธผมก็เลยบอกว่าห้อยมันเหลือหกสามแปดเขาก็ซื้อสมัยสนอกก็เลยพากันซื้อหกสามแปดออกสามตัวผมห้องเกือบตายนะครับ แต่ว่าถือว่าอะไรเราถือร้อยเดียวได้เก้าหมื่นเหมือนหกร้อย เพราะว่าเล่นหกประตูเนาะแต่ว่าพอได้ซื้อสองตัวกันซื้อสามแปดกับหกแปดอย่างสี่ได้ผลล่างมื้อนี้มันก็เหลืออยู่ตัวนึงมื้อนี้วันศุกร์มันเหลือหกสองอยู่ตัวนึง นะซื้อแล้วล่ะจังเว่าก็เลย นะครับซื้อไปแล้วละหกสองแต่ว่าสามตัวผมซื้อแปด อ่าหกสองแปดกับสี่สองหกผมซื้อยังสี่มื้อนี้นะครับเนาะอ่า นั่นจดไว้เป็นยังบาทเนี่ย เนาะแต่ละคนมีปีส่วนตัวเอา โอ้ผู้ใดมารอถือเลขเด้อมื้อนี้ แต่มื้อนี้คนหลายครับหลายกว่าทุกมื้อขออนุญาตเก็บภาพกันเด้อ เอากดกล้องกับพิษบัดนี้ ครับสวัสดีวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี มาหลายครับขอให้นั่งอยู่นี่ขอให้มีคนถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ โอ้ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม คนหลายครับมื้อนี้ก็ปกติคนบ่หลายมา คนไปน้ำแปดแล้วช่วงบางนึง
สองหกเป็นหยัง
สี่สองหกกับหกสองแปดครับ อันนี้ผมจะซื้อดอกนะครับเนาะ เครื่องสี่หวยไทยเนี่ยมันจะเป็นหวยลาวเนี่ยมันจะเป็นยังสี่ถ้าผมให้ไทยเนี่ยมันจะไปออกสลับไปสลับมาเห็นบ่ผมให้หกสามมันมันก็ออกสองหกสามออกสามตัวบันนี้งวดเมื่อกี้วันพุธมาเลยหัวเหลือหกสามแปดผมเลยว่าเอ้ยว่าจะซื้อจะพันกันนะผมเลยซื้อร้อยหนึ่งผมขี่ที่นะ มาที่นี่พอเลขออกปุ๊บผมว่าเฮ้ยผมก็เลยห้องผมถือมันก็ได้เก้าหมื่นมาละครับอ่าได้เก้าหมื่นเหมือนหกร้อยหนึ่งคุ้มครับสนอก ถ้าสองตัวไม่ได้ซื้อแม่วนิดานี่เราก็ถือเป็นแสนนั่นมาละครับ อืมเงินร้อยแลกเงินแสนนะ เมื่อนี้ก็เหลือหกสองตัวเดียวอยู่ในหันนะครับเนาะที่ขั้นหลอกนะครับเนาะ ที่บาทเราแล้วแม่ย่าซื้อหลายๆมันเหมือนหลายครับ <laughs> แปดผู้ใดเหมือนหลายเนี่ยแปดเนี่ย เอาเจ็ดเก้ามีไผถือว่าเจ็ดเก้า โอ้ ครับก็คือว่าเลขเขาเนี่ย มันทั้งเหมือนสิบห้างวดมันเข้าไปสิบสามงวดรุดสองงวดก็คืองวดแปดเมื่อกี้ก็งวดหนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะมาท่านตอนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแปดงวดติดก่อนหน้านี้มีไผท่านบ่ แปดงวดติดนี่ก็จะดังทักแล้วก็มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดพอหลุดแล้วผมก็ประกาศว่าเดี๋ยวปูคัดคนหลังจากศูนย์หลุดเท่ากับกลับมาเข่าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็มาเก้าเจ็ดเก้าอีกเทื่อนึง
ศูนย์สองมาเหรออาจารย์
โอ้ยเนี่ยงวดที่เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สองแล้วมาสี่หก
ว่ากัน
นั่นเนาะ
เก้าจ้ะ
โอ้ได้สามตัวป่ะแม่อ๋อร้อยคูณร้อยโอ้ได้เงินแสนนั่นนี่นะครับ แม่เราได้ตั้งงวดที่เจ็ดก็คืองวดศูนย์สอง ใส่เหมือนแล้วใส่ใส่น้ำแปดเหมือนตี นะครับเลขเข้ามันกะหลังจากศูนย์หลุดมันกะมาเข่าเย้ามาหางวดก็มาหลุดอีกแปดเมื่อกี้แต่ว่ากะ มันกะดังคักโคตรอีหลีแปด ดังคักดังแน่ละกะบ่มีเลย สังเกตเบื้องว่าสามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งรางวัล อ่าสองตัวน่ะบ่มีแปดเลยเลขยี่สิบก็ตัวบ่มีแปดเขาค้างไว้แล้วนะ
แม่มาให้กำลังใจวันที่สองแม่มาอาจารย์โบลงมือ
โอ้ลงมาได้แม่บ่มีแห้ง ไปน้ำแปดโอ้เลยมาใหม่ดิครับ ประสาทเสียเลยผมนั่งไห้งาๆก็เหลือใจครับก็เลยไปเที่ยวไปนั่งกินเขาอยู่สะพานเทพสุดาไปจอดรถปั๊บ มันจะมีแก๊งวัยรุ่นข้างๆเพื่อนก็กำลังเว้าพื้นเลยแปดก็เห็นมาเลยวะมันไปไสวะ ผมเอาโต๊ะไปนั่งปุ๊บ กับน้องมาผมว่าเขามาเมื่อต่อต่อญาติเขาเห็นนะว่าบักให้แปดอยู่นี่นะ อุ้ยอันครับอันเนี้ยบ่ออกเลยเสียไปไสแม่ มาเขาเฮ็ดจังไดดีมากสนุกเมื่อบ่เมื่อบ่สนุก เอาเสือมาคุ้มหัวไว้แบบนี้ครับเขาเหลียวมาเห็นคือเขาเอ้าอาจารย์เท่านั้น Happy Birthday ผมเนี่ยพนะเอาเมื่อกี้คือว่าพื้นเยอะนะ ก็เลยอวยพรให้หมอหมอก็ถือเค้กมาให้เป่าวันเกิดให้นะครับอืมทั้งเป่าทั้งคิดในใจแล้วร้อยตีกูบ่ว่าแล้วอืมเขาจมเรื่องแปดเลยก็เลยถามอายุหมอไปว่าอายุเท่าไหร่หมอบอกว่ายี่สิบหกปีครับก็เลยว่าเออตัวนี้ละอันนี้สนอกนะครับตาเลขงวดนี้เมื่อนี้ก็จะเปิดเลขธูปให้เลยนะครับเนาะเอาเลขธูป วันนี้เท่าไหร่แล้วเก้า เราอาจจะเขียนให้คนดูหรือว่าให้ถามตาเพชรดูก็ได้เอ้า พญเพชรเสือเขียวนี่อยากได้เลขธูปนี่ถามน้ำเล่าด้วยครับเด้อผมจะอนุญาตเลยคนที่มาเมื่อนี่ถามเลขธูปผมเบาไปมันสิรุดไปในโซเชียลเดี๋ยวมันจะ มันจะดังอันอีกนะครับเพราะจังว่าอันนะครับเนาะเอา เพราะว่าเลขธูปผมจะปล่อยมือสุดท้ายเลยหรือว่าก่อนมือออกสองสามมือแต่มื่อนี้ก็ยังถามน้ำพญเพชรเอานะครับเนาะ
มีเพจยังว่า
เดี๋ยวไอ้แล้วยกมือให้กล้องกล้องไม่ต้องกลับไปละ
มือใส่กล่องอีกแล้ว หูแล้วจ้าหูแล้วหูแล้ว หูแล้วจ้าหูแล้ว
เอาเอาคุณ กะก็คือว่า นะครับเลขงวดนี้ สิบสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าเลขมีเข้ามีหลุดซึ่งตัวผมเองไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับแต่ผมหูผมจะซื้อเองเราเงินมาแจกเด้อนะครับเข้าไข่เป็นเพียงแนวทางในการประกอบซื้อลอตเตอรี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองนะครับ หกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองนะครับสามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองส่วนเลขธูปน่ะมันตรงตัวสุดท้ายนะครับเนาะมันตรงตัวสุดท้ายอยู่ในหันละนะครับเท่ากันอาจจะกะหวังอย่างเดียวเลยคันให้หกนี่ยักกลับหัวกับพ่อนะครับเนาะ คือถูกผมงวดเมื่อกี้มันแปดเก้าสามมันบ่เขากลับหัวแปดหกสามเขาก็ถือกันได้คันเขาจะเล่นเพราะว่าตอนรับแปดมันครั้งแรกที่เลขแปดในประวัติศาสตร์คืออั้นตั้งแต่แปดศูนย์จนถึงแปดเก้าปกติอั้นแค่สี่คู่ที่ผมปล่อยไปนะครับเนาะซึ่ง กะดีคือกันผมได้ฉายาใหม่อาจารย์น็อตตี้แปดอยู่ไหนนะครับย่างไม่ใช่ไปหูจักลูกน้องส่วนเนี่ยไอ้เขาไปย่างกาชาสารคามบ่ให้ไอ้คิดก่อนเด้อสันดอก ใจนึงก็อยากไปย่างใจนึงก็ยากเขาตี แปดมันเสียนะครับเมื่อคืนตอนไปร้อยเอ็ดเนี่ยไปร้อยเอ็ดเลขเขาเขาเก้าเจ็ดเก้าผมย่างสิแล้ว เออมั่นใจเด้อหันไปเมื่อนี้ก็ที่ยังยี่แล้วมันนี่ย่านเขาจำได้นะครับมันบ่คือกันเด้นะครับ แต่ว่างวดนี้งวดหน้านี่ ผมว่าเลขเขาจะกลับมาอีหลีหนักๆเลยเกิดน่าจะเป็นหนึ่งมีนานะครับเพราะว่าอย่างตอนศูนย์รุดหนึ่งพฤศจิกานี่สิบหกพฤศจิกานี่เขามาเข้าแค่รูดเขายังเอาบ่ได้ครับ บัดที่นี่มาหนึ่งท่านว่าน่ะผมให้เก้ามันบ่ให้เก้าหนึ่งเน้นๆเลยมันออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบนล่างงวดน่ะนะครับเนาะ มันกับประกาศซักด่าเลยผมคิดว่าหนึ่งมีนานี่จะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่างวดนี้ แต่คิดว่า ปูจะให้กลับมาอยู่เพราะว่าปูก็ได้คัดคนออกไปแล้วเห็นว่าคือยังเข้ามานี่ก็ยังให้คนยังสี่ละถึกนะครับบางคนนี่บ่ถือเลขคนโพสหน้าเฟซเลยได้เห็นว่าอาจารย์นอตตี้ฮูขี้นะเห็นว่า เอออาจารย์นอตตีผู้ด่าก็มีโว้บอกอยากผมมาไว้ลบมูทีมซะเนาะเราไปลบมูได้เปลี่ยนกันเนี่ยเขาโพดด่านะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละ คนที่ด่าน่ะก็แน่จริงผู้ลังคนด่ายุทธวกตามคือเรานะครับเออก็เข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นอาจจะเหมือนหลายเพิ่นก็เลยด่านะครับคือจังว่าล่ะอีกผู้นึงมาเม่นมาอย่างก็กูตามงวดแรกกูก็หมดเงินเลยนะครับผมก็เลยถามกลับไปว่าแล้วตอนมันเข้าคือว่าตามมันบ่ล่ะมันก็อยู่ที่ดวงของเฮาคือจังผมให้เจ็ดเก้าล่ะนั่งอยู่นี่เสื้อบ่ผู้ลังคนขั้นถือก็มียังอยู่นี่อืม ผู้ลังคนก็ถือมาหลายงวดแล้วอาจารย์ให้เขาหลายๆงวดนี่ขั้นถือก็มีนั่งอยู่นี่เอา แม่บ่ บ่ถือจักเดียแม่บาทที่เนี่ย ยามเขาถือบ่ซื้อ
ครับ
โอ้โห แกล้งเดียวกัน โอ้เก้าเจ็ดนี่ซื้อวะ
เพื่อเขาเข้าทางว่าถือ
<laughs> โอ้รับแปดนี่ทั้งกลับทั้งตัวตีบ่ถือตั้มเนี่ย งวดมันเข่าเนี่ยซื้อทุกตัวยกเว้นเก้าเจ็ดอ่าซื้อได้เจ็ดเก้าบัดงวดบ่เข่านี่ทั้งกลับทั้งบนล่างได้แม่นะอ่านี่แหละคนน้องก็แล้วแต่ดวงนะครับ
หนึ่งหันเนี่ยหลวงปู่นะคนไปบอกเก่าเก่าก็เลยถือเก้าพัน
โอ้
เที่ยเดียวนั่นล่ะ
โอ้ยได้อยู่ต้นน่ะเนาะครับเนาะ
มาหาเที่ยหกเที่ย
มื่อนี้ว่ามีหน่วยตีสติกเกอร์เนาะ ว่ามีครับก็
นั่นล่ะ
ประกาศอีกเพียนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นอาจารย์นอตตี้แอดเพื่อนไปหรือว่าไปขายหวยไปแจกมันเกิดคือของปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันนะครับเพจปลอมมันจะทักไปหาอย่าไปเชื่อมันเด้อ หลักการอย่าไปเชื่อว่าอยู่ในกลุ่มอาจารย์นะครับกลุ่มปลอมทั้งนั้นให้กดออกได้เลยนะครับเนาะกลุ่มแท้เอาไปขอเขาน้ำนองโยห้องกระจกก็ได้นะครับผู้ใดอยากได้เขากลุ่มแนวทางส่วนเสือเขียวกับมาแล้วเอาผมใส่เสื้อสมด้วยนี่อยู่ในห้องนะครับเด้อเสือเขียวมันเหมือนมือต่อมือเลย นะครับ อ่ะบัดที่นี่เดี๋ยวจะพาไหว้ปู่แล้วก็เอาหวยเล่าอยู่บ่บัดนี้